ครับ นะครับ ตอนนี้เราก็
จ้ะ ตอนนี้เฮาอยู่วัดปู่ 578 เนาะค่ะ มาเบิ่งสูตรหวยคำนวณของปู่เนาะค่ะ ว่าปู่จะได้ตัวใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
คำนวณปู่ 578
ค่ะ นี่เด้อค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับอยู่วัด
ค่ะ จ้ะ
ปู่ 578 นะครับ
นี่ติจ้ะปู่
เลขคำนวณปู่นะครับ
เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ปู่เพิ่นวงให้นะครับ วิ่ง 5 นะครับ งวดที่แล้วเข้า
งวดที่แล้วปู่ให้ตั้งแต่ต้นงวดจนว่ามื้อสุดท้ายเนาะค่ะ 7557 นี่เด้อค่ะ
นะครับ
เลขปู่ 578 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชื่นชอบก็ตามเด้อค่ะเด้อ
นะครับเด้อนี่
สูตรเลขคำนวณของปู่เนาะค่ะเนาะ เด้อค่ะ เด้อค่ะ
06 0 06 นะครับ
06 70 ปู่อัน ปู่สูตรเลขอันตัดปู่บ่มีบ่จ้ะ
มันก็คำนวณได้แบบนี้
จ้ะ
ที่ผิดที่ถูกล่ะ มันก็ธรรมดา
ครับผม
จ้ะ
มันเข้าก็เข้า วัดหลุดก็หลุด
จ้ะ
เพราะว่าเลขมันได้จังซี่ อาจจะเข้าบนหรือเข้าล่างคู่ใดคู่หนึ่งอยู่นี่
ครับ
จ้ะ
นั่นล่ะ เพราะว่าปู่ก็ฝันว่าได้กินปลา เขาเอาปลามาให้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ครับ
เพราะว่าเอามาให้ปู่ เอามาให้ปู่ปลานั่นน่ะ ปิ้งมา ปิ้งมา โอ้ย ปลาคือเอามาหลายเด้อ โอ้ย มันได้หลายเนาะ เพราะว่า
ครับ
ปิ้งให้ปู่ฉันเพลโลดนั่น บัดนี้ก็เมียก็มาห้วยห้าฝันตัวนี่เนาะ บัดว่าหันก็ฝันว่า อันไปเก็บเห็ด
จ้ะ
เก็บเห็ด ปู่ก็เลยว่า จอจานเก็บเห็ด หรือว่าเก้า หรือว่าเก็บนี่ก็เก้า เห็ดก็ห้าก็หก บาดนี้เก็บเห็ด 76 บ่ 75 บ่ 57 บ่
ครับ
บาดนี้ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
จ้า
76 67 ก็เจ้าไปตี 97 79 67 76 ก็ถืก
จ้า
บาดนี้เก็บเห็ด เก็บจอจาน เห็ดห้า เห็ดหก ก็เลยตีเลยว่า 75 76
75
ออกอีหลีบาดนี้ เห็นบ่
งวด
ฝันน่ะ
งวดนี้
มันก็ฝันแม่น นั่นเดียวคือบ่แม่นแล้วล่ะ อันนี้ก็ฝันว่าเขาเอาปลามาให้
งวดนี้
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ ปิ้งมา โอ้ ว่ามันก็ได้หลายแท้ก็ดอกนะ ห้วย
จ้ะ
ปลามันหลายเด้ปู่เขาว่า สัน สัน สันเลย พอดีก็ได้สันแล้วล่ะ สันปลา มีแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่ามันเป็นปลาค่อ
ปลาค่อ
มันตายแล้วปลาค่อน่ะ
ปลาค่อตาย
มันจะเป็นตัวนี้บ่ มันจะเป็นตัวนี้บ่นะ เพราะฝันน่ะ แต่ว่าเลขอยู่นี่ออกแน่นอน
ออกแน่นอนแม่นบ่จ้ะปู่ สิบ่เข้าบนเข้าล่างติปู่
เออ อันมั่นใจก็คือไปตารางนั่นละ
จ้า
มั่นใจไปตาราง บัดนี้วิ่งนี่ นี่เด้
วิ่งล่าง 2 กับ
จ้า
3 เนาะปู่
2 กับ 3
นี่นะครับ แนวทางของปู่ 578
ก็สิมาเทีย 770
บ่หลายตัวนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ตัดเชือกมือสุดท้าย
ค่ะ จ้า
สามตัว
มื้อสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ปู่จะ
สามตัวชุดเดียว ตัดเชือก มื้อสุดท้ายวันที่ 27
27 แม่นบ่จ้ะปู่
27 มาตัดเชือกเลย
บอกไว้วันที่ 27 นะครับ เลขสามตัวนะครับ
เด้อค่ะ
อันนี้ให้ไปเบิ่งลอตเตอรี่ไว้กัน
จ้า
ครับผม นี่ครับ เป็นแนวทางนะครับ ท่านใด
นี่มันก็เฮ็ดตามสูตรบวกลบคูณหาร
หน้าจอเลยครับ
จ้า นี่
ว่าหันกับ 12 ออก 0 ออก 08 บวกออก 08 12 8 เป็น 96 เลขออก 97 อ๋อ ว่า ออกมาอีหลี
เขาปู่เต็มๆ เลยแล้ว
มันเป็นจังซี่
โอ้ คำนวณ วิ่งหาพร้อมเนาะ
คำนวณปู่กับแม่น
วงไว้เลย
เพราะว่า
งวดที่แล้วน่ะ
880
ครับ
แล้วก็ 880 308 หมด มันประมาณนี้ล่ะ 8 1 3 8 6 7 4 1 4 1 5 5 6 1 เห็นปะ
มา
โอ้ย อันนี้ก็เลย
อันนี้ งวดที่แล้วเนาะปู่เนาะ
มา
งวดที่แล้วแม่นบ่จ้า
มาแน่
มาแม่น มันสิไปจังใด มันสิมาบ่ ว่าหันมันมาบน มาในกัน แม่นหนังเนาะ หกตัวเนาะ บาดเนาะ
098 098 อัน
ว่าแม่น
597
597
098 ปู่ ศูนย์
597 จ้า ตัวนี้ว่าแม่น 8 นั่นแหละ
จ้า แม่น
เก้า
เก้า
098 ปู่
เก้าหยังก่อน
098
098 บ่
จ้า
ครับ
098
จ้า
6 4 3 7 9 0 7 0 6 7 7 6 4 3
นั่น
ยังมี 7 7
ยังมี 7 มาอีก
ย่านอยู่ ย่านอยู่ตัวนี้อยู่นี่ เลข
ครับ
ย่านเป็นแบบนี้ละเลข ย่านเป็น 70 เนี่ย มานี่
เด่น 7
เลขนั่น 8 บวก 8 ได้ 6 กับ 7 มาบนหนึ่งตัว
นั่น
งวดนี้ มาบนตัวหนึ่ง 6 กับ 7
6 กับ 7 มาบน
มานี่ งวดก่อนเนี่ย งวดก่อนเนี่ยมันเป็นจังซี่ นี่ 0 บวก 0 ห้อย มันบ่แม่นศูนย์เด้ มันบ่แม่นศูนย์เด้บวกกันลงมามันได้บ่แม่นตัวนี้เด้
งวดงวด
มันได้สองตัวได้แปดกับ
สาม 308มันอีหยัง
ตัวหน้าสามตัว
โอ้ยเนาะ
ตัวใดเนาะ
บ่แม่นบ่แม่น944บ่จ้ะปู่944บ่จ้ะจังได
ว่าแม่น ว่าแม่นสี่ละ944เนาะ
จ้าว่า
โอ้ย944
<laughs>
944
308
308นี่มันจังแม่น
จ้าแม่น
4บวก4เป็น8 8แล้วก็เก้ามาบนเห็นบ่น่ะมาเก้าออก97นั่นเห็นว่า
จ้าแม่น
ไปตัวหนึ่งบ้านนี้ก็คือกันล่ะนี่
ครับ
อันนี้ก็มันเฮ็ดผิดเนี่ยมันตั้งผิด
ครับผม
944
แม่นล่ะจ้ะ
308นี่บ้านนี้ได้6กับ7มาบน
อืม
มันก็เข้าละเด้บาดนี่เออจะเออ
นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ
6กับ7มาบนมันบ่ออกน้ำกันมันไปก็มี 60 68 70
เลข เลขคำนวณของ 578นะครับ งวดนี้นะครับ 06 70
นี่เด้อค่ะ
68 32นะครับ วันที่1
มาแน่นอน
จ้ะ
65นี่
ตัวใดตัวหนึ่ง
วิ่งล่างนะครับเด้อ2กับ3ครับ มาแน่นอนปูว่า
ปูปูว่า
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่
มาแน่นอนเด้อค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านแตกแท้เนาะค่ะ
นี่นะ
นี่เด้อค่ะ เลขคำนวณปู่578เนาะค่ะเนาะ
นี่ก็
นี่เด้อ
ใส่วิจารณญาณ
ปูมั่นใจได้เลย
ปูว่ามั่นใจเนาะค่ะเนาะ
578
ตัวนี้เด้อค่ะ เด้อ
เพิ่นก็
วิ่งล่าง2กับ3เนาะ
งวดที่แล้ว
งวดว่างหัน5775เด้อค่ะ ตัวเดียวแต่มือแรกจนมือสุดท้ายปู่5778 5775ปู่578เด้อค่ะเด้อ
หวยคำนวณ
จ้าเป็นเลขคำนวณ
นี่ความเสียงเจ้าแนวก็
ค่ะ
จบแค่เพียง
นี่เด้อค่ะ แนวทางของปู่578เนาะค่ะเนาะ
27เนี่ยสิตัดเชือกให้คู่เดียวอยู่นี่
จ้าวันที่27
27อันนี้มาถ้าได้ควบกลมให้มือวันที่27สิวงกลมให้
ปูจังสิวงให้เนาะ
ว่าเรียนอยู่นี่สิให้เรียนนะตัวใด
ครับ
จ้าจ้าจ้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็ตามเด้อค่ะ นี่แนวทางของปู่578เนาะค่ะมื้อนี้เจพัดกะ
FC ทุกคน
จ้า
มาถูกถูกมันมันร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
ค่ะค่ะ
ได้เฮ็ด
สาธุค่ะ
กุฏิสร้างร่วมบุญน้ำปู
สาค่ะสาธุค่ะปู่
ปูก็ได้เฮ็ดกุฏิ
ค่ะค่ะ
สองสามมื้อก็ได้ตั้งอุปกรณ์มาแล้วตั้งก็นัดกันมาเมื่อแรงให้มา
จ้า จ้า ค่ะ
เพราะว่า
นี่เด้อค่ะ ให้มีโชคมีลาภได้มาสร้างซอยปู่เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เจพัดก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ